สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> อันนี้อัปเดตรถใหม่อีกคันนะครับผม เกียร์ Pregio นะครับผม รถตู้นะ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา 2.7 นี่ครับผม ความร้อนไม่ถึงครึ่งครับ เนี่ยขับมาตั้งนานก็อยู่แค่เนี้ย นะครับผม ขับใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นหนาวนะ แต่ถือว่าเย็นนะครับผม นี่ มีจอ Android ต่อบลูทูธได้เลย แล้วก็มีกล้องหน้าหลังนะครับผม เนี่ย จะมีหน้ากับหลังนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งครับทุกท่าน ใครสนใจก็เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ก็ โทรมาได้นะครับผม วันนี้อัปเดตให้ดูว่ามีรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเนี่ยขับใช้งานปกติครับ เบาะนี่สวยครับ เดี๋ยวไปถ่ายกลางวันให้ดูอีกทีว่ามัน สภาพเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้มันมืดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับทุกท่าน สวัสดีครับ